พาชมข้างในวังแล้วเรียบร้อยก็มาชมเบิ่งข้างนอกกันจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี ต้นไม้ตอนที่ข่อยมาเฮ็ดคลิปครั้งแรกเนี่ยต้นไม้พวกนี้บ่ทันได้มีใบเลยจ้ะเด้อพี่น้อง อันนี้ใบเพิ่น ปลงแล้วมันโอ้ย งามคักแล้วพี่น้อง อัน มาเห็นในตาเนื้อเห็นแต่สิงามคักถ่ายวิดีโอ ภาพบ่ค่อยคักปานใดพี่น้อง ภาพบ่ค่อยคักปานใดจ้ะ ตาเนื้อคันเฮาได้มาเห็นตาเนื้อของแท้ของจริงๆนี่โอ้ย งามคัก สิพาพี่พาน้องย่างเข้าป่า ที่ว่าอันพระราชาเพิ่นไปอันล่าสัตว์นะจ๊ะเนาะนี่เป็นกำแพงวังจ้ะพี่น้อง เป็นกำแพงวังนะจ๊ะเนาะ เบิ่งต้นไม้ โอ้ยร่มรื่นพี่น้องเอ้ยร่มรื่นคักพี่น้อง กำแพงวังจ้ะพี่น้องกำแพงวัง เมืองกำแพงวังอัน รอบๆบริเวณวังจ้ะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศข้างนอกวังจ้ะพี่น้อง มาให้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะประตูวังเปิดแล้ว ประตูวังเปิดแล้วจ้ะไปเข้าไปกันจ้ะ ออกข้างนอกวัง ไปข้างนอกวังจ้ะพี่น้องไปเบิ่งไปเข้าป่าป่าที่พระราชาเพิ่น ไปล่าสัตว์นั่นล่ะจ้ะ โอ้ยอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง ขนาดฝนบ่ตกจักเทื่อได้นี่ นี่เนาะ ปากทางที่ พระราชาเพิ่นไปล่าสัตว์จ้ะพี่น้อง อันนี้ประตู ปากทาง ประตู ปากทางสิเข้าไปอัน สุสาน สุสานที่ฝังศพของพระราชาและพระราชินีนะคะ เนี่ย พาพี่พาน้องมาเบิ่งจ้ะ เป็นสุสาน เป็นที่ที่ฝังศพเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นก็สิฝังกันจั่งซี้ล่ะนี่ เห็นบ่ รายชื่อ โอ้ย ขนลุกพี่น้อง <laughs> ขนข่อยลุกสู้ๆ เลยแหม เอ้า คือขนลุกบัดนี้ บ่เคยเป็น <laughs> โอ้ย บ่แม่นมีเชื้อบ่ จั่งขนลุก คือขนลุกบัดนี้ เอ้า เบิ่งแหน่แขนตั้งขา <laughs> นี่ พี่น้อง นี่แหละนะจ๊ะเนาะ นี่ เป็นที่ฝังศพนะคะ อันนี้กะหนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม นี่จ้ะเนาะ แถวนี้กะสามหลุม สี่หลุมจ้ะพี่น้อง เอ้า นี่จ้ะ อันนี้เป็นของพระราชินี เป็นของพระราชาเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละสุสาน สุสานที่หลุมฝังศพ เอ้า ข่อยคือขนลุกบ่เซาบัดนี้ โอ้ย บ่แม่นอันอดีตชาติเป็นนางสนมเพิ่นบ่
Prøv at se den der, Laura.
หึ Ja.
Hvad? De har gamle. Og så kommer sådan op lige i midten der. Nye skud. Ja. Det har været meget, meget mange år.
นี่แหละ ที่เป็นก้อนหินที่เป็นอันนี้นะ อันนั้นคืออันนี้เพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาหินเอาหยังมาสลักชื่อเนาะ อันตายมื้อใด วันที่เท่าใด พ.ศ. ใดนี่แหละ เป็นนี่แหละนะจ๊ะเนาะ พามาเบิ่งสุสานจ้ะพี่น้อง ถ่ายเบิ่งรอบๆ สุสานพระราชวัง เขาเจ้าเฮ็ดดีดีสะอาดสะอาดพี่น้อง สะอาดสะอ้านจ้ะ คนธรรมดาก็บ่ได้มาฝังอยู่นี่ดอกจ้ะพี่น้อง มีแต่อัน คนในพระราชวัง มีแต่ อันนี้เนาะนี่นี่ นี่ขอมาเจอกุหลาบ โอ้ยกุหลาบ ดอกบักใหญ่หนึ่งคืองามแท้ เพิ่นก็เฮ็ดอันอ้อมไว้จั่งซี้เนาะนี่นะ สุสาน สุสานของพระราชาพระราชินี พี่น้อง นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นล็อกๆๆๆไว้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ
Det er sammen med samme familie.
อ่าฮะ อันนี้เพิ่นนั่นฝังไว้เป็นครอบครัวเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเป็นครอบครัวเลยจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคน ฝังอยู่ในอันเดียวกันจ้ะ ในล็อกเดียวกันเนาะอันนี้คือครอบครัวเลยนะคะเป็นครอบเป็นครัวเนาะ เฮ็ดไว้ตรงนี้ นี่ละจ้ะ
Det er alle sammen, jeg tror det er mor og far, og så er det fire døtre.
อือฮึอืม
Det her, den er hesten helt ny.
อืม
Du ser det?
อืม
Det var ham, der, dengang han levede, der var han chef for skolen, eller
อือฮึ
for slottet. Altså skolen, det er godt med alle børn og så videre.
อืม Jo.
Det var ham, Tage Lindegaard hedder han.
อือฮึ
Det er 10 år siden, han døde.
อืม อันนี้คนที่เพิ่นดูแลตึกนี้เนาะจ้ะเนาะ ดูแลบ้านเฮาก็สิแม่นภารโรงล่ะ ภารโรงหรือว่าอิหยัง ที่ว่าเพิ่นดูแล take care ไอ้บริเวณนี้ในวังเนาะเฮ็ดงานให้ในวังนะจ๊ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละหลุมฝังศพเพิ่น จะฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องว่ามาดามเอาอีหยังมาให้เบิ่ง มาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ ที่ อันสุสาน ของวังพระราชวัง นั่นน่ะคนที่เฮ็ดงานอยู่ในนี่ดูแลนี่ก็ เอามาฝังนี่คือกันจ้ะพี่น้อง บ่แม่นแต่อันของอันพระราชากับราชินีได้อจ้ะเด้อ ของที่ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ เฮ็ดงานอยู่นี่ดูแลนี่ก็เอามาฝังไว้นำกันคือกันจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ แดดก็ค่อยแต่ฮ้อนออกฮ้อนออกนะพี่น้อง ค่อยแต่ฮ้อนออกฮ้อนออก นี่ละจ้ะ มีมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่จ้ะ อันสุสานของพระราชวังเนาะจ้ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ว่ามาดามสิพาไปเบิ่งอีหยังก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ